เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมกลับมาพบกับผมและในช่วงลง mod ซับไทยกันอีกแล้ว วันนี้เป็นเกม mod ซับไทยที่ผม เรียกได้ว่าน่าจะรอคอยนานมากที่สุดเลยมั้งผมรอมาน่าจะเกือบ 2 ปีได้ถึงปะวะ น่าจะถึงมั้งประมาณปีกว่าหรือ 2 ปีเนี่ยแหละทุกคน นั่นก็คือเกม Days Gone นั่นเองนะครับผม หลายวันที่ตายใจไป ถุยจะบ้าเลย มาโอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาเริ่มเลยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวผมจะเหมือนเดิมนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ให้เหมือนเดิม โอเค ก่อนอื่นเราต้องมาที่ ผู้เจ้าของที่ทำ <laughs> mod ก่อนนะครับ ต้องขอบคุณเพจไม่พร้อมแจกด้วยนะครับผมที่ได้ทำ mod ตัวนี้เสร็จจนได้นะครับผม เรียกได้ว่าผมรอมานานมากนะผม แต่นานแค่ไหนผมก็จะรอ นะ โอเค มาเรามาเริ่มจากการเข้าหน้าเพจเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เพจให้เหมือนเดิมแล้วกันนะครับผม โอเคพอเข้ามาแล้วก็เลื่อนมาเลยนะผมนี่ เพราะว่า mod เนี่ยเขาเพิ่งเรียกได้ว่าปล่อยไม่นานนะ ประมาณ 3 ชั่วโมงที่แล้วนะครับผม ก็นี่เลยครับผมเป็นเกม Days Gone นั่นเองผู้ โอเคก่อนอื่นเราก็ต้องนะดาวน์โหลดไฟล์ mod ก่อนนะครับผม ซึ่งไฟล์ mod ก็คือลิงก์อันนี้นั่นเองนะครับผม Nexus Mod เหมือนเดิมนะทุกคนไป พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะกดแล้วไม่สามารถ กดเข้ามาดาวน์โหลดไฟล์ได้นะครับทุกคนครับ เนื่องจากทุกคนจะต้องล็อกอินระบบของ Nexus Mod ให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม ซึ่งก็ใส่อีเมลใส่ password อะไรพวกนั้นนั่นแหละนะ หลังจากนั้นให้เรากดมาที่ตรงนี้นะผม นี่ตอนแรกมันจะอยู่หน้า description ถูกไหม ให้เรามาเปลี่ยนเป็นหน้าที่ไฟล์ตรงนี้นะผม แล้วก็เลื่อนมานี่มันจะมีคำว่า Days Gone นะครับผมไทย 1.0 อยู่ ให้เรากดดาวน์โหลด manual download ตรงนี้เลยนะครับผมนะ กดปุ๊บ แล้วเขาก็จะมีให้เลือกแบบเป็นฟรีกับพรีเมียม ให้กดเป็นฟรีไปนะครับผมนี่ฟรีดาวน์โหลดเนี่ยดาวน์โหลด slow เนี่ยอ่ะพอกดปุ๊บรอ 5 วิ และหลังจากนั้นไฟล์ไอตัวไฟล์ mod เนี่ยมันก็จะเด้งมาที่หน้าดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับผม พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ ไปหาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับผมก็คือไฟล์ตัว mod นั่นแหละ หลังจากนั้นให้เราทำการแตกไฟล์ตัวนี้นะครับผม extract ไฟล์เลย ปึ๊บนี่มันก็จะได้เป็นไฟล์ตัว mod มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคหลังจากนั้นที่ เราได้ทั้งตัว mod และก็ตัวไฟล์ mod ที่แตกไฟล์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้เราไปหาโฟลเดอร์ของเกมที่เราติดตั้งเอาไว้ ถ้าเป็น Steam เนี่ย ก็สามารถกดไปที่Steam ตรงนี้ นะครับผมกดมาที่หน้าคลังเนี่ย กดไปที่เกม Days Gone กดคลิกขวา กดจัดการ แล้วกดเปิดหาไฟล์ภายในเครื่องนะครับผม ถ้าบางคนเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะ ให้ทุกคนมาที่ แถว2นะผมจะนับจากล่างสุดนะ แล้วก็แถวที่ 2 อันแรกนะผมนี่กดตรงนี้ไปเลย เปิดหาไฟล์ภายในเครื่องปึ๊บ พอกดมาถึงตรงนี้หน้านี้ปุ๊บนะครับผมทุกคน ไม่ต้องตกใจนะว่าเอ้ยมันมี2โฟลเดอร์ที่พี่กดอันไหนโอเคกดไปที่ Brain Game ตรงนี้นะปึ๊บ กดไปที่ Content กดไปที่ Park แล้วก็ กด Copy ไฟล์นะครับผมไฟล์ตัว mod เกมเนี่ยเอาไว้เลยนะ เรามาที่ไฟล์ mod เกมอ่ะทุกคนเรามาที่ไฟล์ mod เกมก่อนอ่ะเดี๋ยวผมลากมาให้ตรงนี้ โอเคจะได้แบบเห็นง่ายๆโอเค เรากด copy ไฟล์เอาไว้นะผมกดคลิกขวากด copy แล้วมาที่หน้าโฟลเดอร์ตรงนี้แล้วผมกดคลิกขวาอีกทีแล้วกด paste ปึ๊บ แค่นี้เองทุกคนพอเราวางไฟล์ตามหน้านี้ที่ผมบอก นะเราก็เข้าเกมได้เลยทีนี้เกมก็มีภาษาไทยแล้วน่าแต่ผมรู้สึกว่าทางเพจไม่พร้อมแจกเนี่ยเห็นเขาจะบอกว่าให้เราเปิดไปที่เกมนะครับผมแล้วก็ไปที่ option แล้วเลือกภาษาเนี่ยเปลี่ยนเทคเป็นซับไตเติลภาษาไทยด้วย แสดงว่าผมจะต้องเปิดเกมพร้อมกับเปลี่ยนซับไตเติลเป็นภาษาไทยอีกทีนึงโอเคเดี๋ยวเรามาลองเข้าเกมกันเลยแล้วกันนะเอาละครับผมเข้ากันสดๆตรงนี้เลยนะผมไม่มีการแบบตัดต่อหรืออะไรอาจจะมีนิดนึงเพราะว่าเกมมันจะโหลดนานนิดนึงนะครับผม <laughs> อันนี้ขนาดผมก็ใช้ SSD แล้วนะแต่มันก็ยังโหลดนานพอสมควรเหมือนกันอันนี้ผมก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร มาแล้วทุกคนเข้าหน้าเกมแบบสดๆร้อนๆ Sony Interactive Entertainment Present แล้วมีโฆษณาของ PlayStation สักหน่อย แวะสักนิดชีวิตจะจำใส น่า PlayStation Studio Brain Studio ผมชอบฟอนต์ของเขาจังเลยว่ะฟอนต์แม่งโคตรเท่อะแบบ ฟอนต์แบบเหมือนจะบางๆแบบออกคลาสสิกคลาสสิกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มันโหลดนานจังวะเนี่ยเฮ้ยแก โหลดนานเกินเฮ้ย มาได้ยินเสียงแล้วเว้ย อ้าวเข้าหน้า Days Gone นี่เป็นภาษาอังกฤษนะทุกคนยังไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวผมต้อง น่าจะต้องไปเลือก option ก่อน โอเคอันนี้คือข้อมูลต่างๆของเกมนะครับผมกด continue ไป แล้วก็ให้มาที่ option ถูกไหม เขาให้ปรับไปที่ language ด้วยเนาะทุกคนไปะ มีอังกฤษ สเปน โปรตุเกส ฝรั่งเศส อังกฤษ อันนี้คือภาษาของปัจจุบันใช่ไหม ก็คือภาษาของทั่วไปอันนี้ไงเทคอยู่นี่เทคโอเคมีอังกฤษ มีอันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้โปรตุเกส อันนี้ฝรั่งเศสครับ อันนี้อังกฤษเดี๋ยวทำไมอังกฤษมีสองรอบอันนี้โปรตุเกส อันนี้ไม่รู้อะไรอะฮาวาชิคิอะไรเนี่ยอันนี้ไม่รู้ อันนี้เนเธอร์แลนด์ และโอ้โหนี่ไงกว่าจะมาเจอได้ภาษาไทยครับทุกคน นี่เลยเราต้องเลื่อนมาที่ language และ text แล้วก็ดูว่าเราเลื่อนเป็นภาษาไทยหรือเปล่านะครับทุกคนอันนี้ต้องเลื่อนเป็นภาษาไทยนะปกติคือส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นไฟล์ mod แบบว่า เอาฟอนต์ภาษาไทยทับอังกฤษไปเลยถูกไหมแต่อันนี้คือแยกออกมานะเนี่ยคือใส่ใจรายละเอียดมากอันนี้ผมชอบมากเลยอันนี้จริงๆโอเคเพียงเท่านี้ Days Gone ของเราก็จะเป็นซับไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคนมันเร็วไหมผมว่าไม่น่าเร็วไปเนอะเพราะปกติผมอัดทีนี่พวกตั้งค่าของอะไรพวกนี้ผมก็อัดไม่นานนะ แต่ผมอาจจะไม่ได้เล่นให้ดูนะผมเพราะเดี๋ยวจะผมจะเอาไว้ cast ด้วยนะส่วนหนึ่งโอเคถ้างั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็ติดตามนะครับผมก็ถ้าเกิดทำตามไม่ทันเนี่ยให้นำให้กดกอกลับไปดูหรือว่าถ้ามีคำถามก็สามารถคำถามแบบใต้คอมเมนต์เนี่ยมาได้เลยนะเดี๋ยวผมจะพยายามตอบให้แต่ถ้าไหนแบบเป็นคำถามซ้ำๆอะไรเงี้ยผมอาจจะไม่ได้ตอบบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่จะพยายามตอบทุกคนแหละเนาะโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมสำหรับการลง mod ซับไทยในครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณทางเพจอีกทีนึงนะผมไม่พร้อมแจก ในสุดผมก็จะได้เล่นแล้ว <laughs> ผมรอมานานมากไม่เป็นไรนะผมรอได้ครับผมรอได้นะโอเคฉะนั้นก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอใหม่ในการลง mod เกมหน้าไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรแกต่อไปกันแล้วแต่ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับผม ไซโยนาทุกคน บ๊ายบายจ้ะ